สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับช่องแม่น้องน้ำผิงตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย โอ้ วันนี้ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังบ่หยุดบ่หย่อน ทางออกไปข้างนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดว่าโหดขนาดอยู่หน้าบ้านของสบุญเองนี่ เปียกเปียเบิดเนาะ โดยผู้ทางกระต๊อบทำใจเฮา น้ำมันไหลไปเปื้อนทางหน้าฮ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้อว่าหน้าร้านค้าเฮาเคยขายมาก่อนแหละเนาะ เปื้อนเปียเบิดเลยตอนนี้ โดย อ๋อ วันนี้ทางหลานสาวข่อยก็เฮ็ดหยังพุ เมื่อคืนนี้ก็พากันจัดงานวันเกิดของบ่าวทองมีกับน้องเนเน่เนาะ โดยก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมู่คู่ทีมงานมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดทุกคน ผู้อยู่ไกลก็คือผู้เสี่ยวเนาะ ทางบ่าวลาวเพิ่นก็มาบ่ได้ ฝนตก ทางบ่าวต้าก็มาบ่ได้ เพิ่นก็โทรมาบอก ปกติเพิ่น มันฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่มีรถใหญ่ก็ไปไสมาไสก็ลำบากตอนนี้ โดย อันนี้ก็รถถีบของแม่น้องบีเอ็ม บีเอ็มเพื่อนหลังนี่เนาะ บ่แม่นบีเอ็มมันของสายเย็นได้ บีเอ็มตัวนี้ บีเอ็มใหญ่นี่ เพิ่นเมือบ่ได้ ฝนตกแฮง เพิ่นก็ได้ฝากจอดไว้ บ่แม่นรถของสบุญได้ <laughs> โต๊ะหยังก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ยังหม่องใดหม่องหนึ่งที่ว่ายังเก็บบ่แล้วบ่ทั่ว ก็เปื้อนอันก็หกแน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะ ผู้ทางหลานสาวสบายดีล่ะ โอ้ ส่งกระเปียกมาเลยนี่ บ่ลูก จางจานทางสบุญกำลังสิแกงหน่อไม้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้กินตอนนั่นแหละ โอ้ ทางหลานสาว ผู้ใหญ่กินเด็กน้อยล้างบ่ <laughs> บ่น้ำทราย ไหน เบิ่งหน้าตาเด้อ หัวจะหยอง มันละล้างถ้วยให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ล้างเนาะ ฝนกับพระเนาะ มันบ่มีกันสาด ดูนี่ เวลาฝนมานี่กับพระมาเปียกให้มันแห้งก็หยุดก่อนนะลูกเอ้ย เดี๋ยวสบาย เป็นได้เมื่อคืนนี่คนมาหลายวะ
บ่หลายปานใด
บ่ซ้ำวันเกิดน้องผิงบ่ พอป้าบ่ได้บอกหลาย บอกแต่หมู่คู่เด้ บอกแต่พี่น้องเนาะ แบบ
เต็ม
ฮะ บ่ได้จัดหนักจัดเต็ม <laughs> บ่ได้จัดแล้ว บ่มีเงินเนาะ ส่ำนี้ก็เต็มที่แล้ว บ่มีเงินเฮ้ย เฮากะมีปลาเนาะได้ปลา15โตกับสิ้น ชาวบุญซื้อสิ้นมาหาโลไว้ย่างกินแล้วก็กระปุ้น ก็15โลพ่อแม่พี่น้องเลยมาพันกระปุ้นทางสะทองเพิ่นมาเฮ็ดน้ำ มาเฮ็ดน้ำแจ่วหวานให้เมื่อวานนี้ เฮ็ดแจ่วหวานให้แล้วก็ทางลุงเฮิมมันก็ซื้อสิ้นหมูมา สมทบอีกเนาะ บ่อย่างเมื่อกี้นี่เจ้าของรถเพิ่นมาเอาแล้วผู้ ย่างตากฝนว่า <laughs> คืนนี่ลอยเมื่อเพิ่นยันเฮาอันว่าเห็นเพิ่นเมื่อบ่ รถก็บ่เมื่อเลย อันนี้แกงหน่อไม้ตอนนี้ ตัว โอ้ต้องแม่บีเอ็มเปิดเครื่องเลย <laughs> เออ เดี๋ยวจะเอาเค้กให้น้องเอ็มก่อน
สบายด
โดยสบายดี
ี ฝากรถไว้เมื่อรักเมื่อ
หลักเมื่อ <laughs> ยังก็ว่าเปิดช่องใหม่วะ
โดยแม่น
ชื่อช่องว่าอะไร
โดยอันเปิดช่องใหม่เนาะขอฝากช่องนำแม่เด้อชื่อช่องสายสาวสาย Channel เนาะ
สาวทราย Channel
โดยเป็นภาษาไทย
ภาษาไทย
โดย
โอ้ โดยหาสิเปิดได้จักมื้อ
เปิดได้ประมาณ4 มื้อนี่แหละ
4 มื้อ
โดย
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 ถ้าเห็นช่องเพิ่นเด้งขึ้นเนาะ สาว สาวทราย Channel
โดยแม่น
คือผู้ซื้อน้องแม่น้องบีเอ็มรถ
แม่นยังบ่ทัน
จะง่าย <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งเค้กก่อนเดี๋ยวจะเอาเค้กให้น้องเอ็มก่อนพอดีเพิ่นเอามาเป่าน้ำหลังอีก4ก้อนเมื่อคืนนี่
โดย คืนนี้
แมน
เมื่อคืนนี้เพิ่นให้อย่าเป่าเค้กเลยเมื่อคืนนี้ เมื่อ
<laughs> มีแต่น้ำลายลูกหลานเต็มเบิดค่ะ
ตื่นมาเมื่อเช้านี่ก็อยากกินเค้กอยากกินเค้กนะ
ไป อ่ะเป็นอันหาเจ้าเด้ไปเอาเค้กปาดให้หลานก่อน
โดยโดย โดย
มึงใส่ขาเครื่องไม่ข่อยกับขอโทษของไทยค่ะอยู่นอน ใหญ่แต่กล้องได้ปาดให้ลูกให้หลานหมดแล้ว
อืม
อ่ะเมื่อเก็บ
โดยขอบใจ
ง่าย มีจานหรือว่าอยู่ดุมนี่ ตรงนี้
เมื่อคืนนี่เป็นจังไดม่วนอยู่บ่เลิกเด็กบ่
ข่อยน้องน้ำผิงตื่นก่อน
เออขอนอนก่อนติ
ขอนอนก่อนหาน้องน้ำผิง
โดยโดย
แต่ข่อยใส่เจ้าบดกล่องเลย
พอดีได้เมื่อเปิด BF เป้าไว้
เทียนบ่มีอยู่เนาะ
<laughs>
แต่ใช้จานเมื่อก็ยังไปตู้เราจะเอาเป็นให้ประตูยังเราไปหน้ามันไก่
เออเนอะ เออแนวใดก็ได้
จานแบบจานพ่อบ่มีใช้จานเมื่อได้จะมาส่ง จาน รับเบิดเลยเมื่อคืน นี่เพิ่นมาเป่ามาเป่าน้ำหลังเมื่อคืนนี่สี่ก้อน
เออ
ตีปะให้ลูกให้หลานนำ
เมื่อคืนนี่ก็ถือว่าฝนตกหนักเนาะ
แม่น
ตกบ่หยุดเลย
มีดปาดเค้กกับทีมดอก
<laughs>
เอาเทียนนั้นได้จูดอ่ะเด้อเทียนใหญ่ๆเราไปจากนั่นดอก
แม่น
อีกหน่อยมาเป่า
มักเป่าเค้กนะ
พัฒนาไปเรื่อยเนาะ ยังไงเราเงินใช้ ประตูว่าเพิ่นจะเอาลงไปให้ประตูซีมเบิ่งพุ่นน่ะ
โดย
เพิ่นจะเอาให้เพิ่นค่ากล่องเลย
เราไปไกลให้เราค่ากล้องเลยก็ได้
นี่มันยางนะเป็นยางเนาะ เดี๋ยวคนถูก
น้องทรายล้างถ้วยที่น้องทราย ดุแท้น้องทรายนะ
เราผู้ใหญ่กินไม่น้อยละ
โอ้ยเป็นความเราแล้วน้องทราย
มีปาดให้ลูกให้หลานเนี่ยมาขึ้นก่อนมันสิกลับ ไปเฮาเอาไว้กับมันบ่ค่อยได้กินนะ โอเค
ขอบใจเด้
โอ้ยอ่ะ
อ
แต่เมื่อไรอยู่บ่มันบ่ใส่กระตะกร้าบ่
ได้อยู่ ใส่กระตา
อืม
ไปเมื่อกันเด้อเด้อขอบใจหลายๆ
โดยอ่ะสบายดีโดยแม่น้องบีเอ็มให้พี่น้องเลยเป็นลานไพ่
โดยสบายดี
เพิ่นเอิ้นเฮาย่า เฒ่าแล้วสบุญนั้นเป็นย่าคนแล้ว <laughs> ไปได้ไอ้เค้กอันเที่ยงก็จักไปใส่
น้องเซอร์ดิบ่เลย
น้องเสือดิ่นเบิดกล่องหนึงเลยเมื่อคืนนี่ เบอร์เดย์ทูยู
ไปกับให้จะเป่าไปอ่ะ
<laughs> เค้กหันมีน้ำลายเล็กน้อยเต็มวัดว่ะ <laughs> มันเกิดผู้ใหญ่เล็กน้อยอยากเป่า เปิดไว้รถ อ่ะ นี่ยังเดือ ไปตู้ น้ำทรายเขาก็อยากกิน เจ๊กเดือ หลายหลายก้อนอยู่เมื่อคืนนี่ แต่ว่ายายให้พี่น้องเมื่อไง ทั้งเบาลีเบาเตียงซื้อมาเยอะน้ำด่างเมื่อคืนนี่สี่ก้อน เอากะเป่า ให้เพิ่น เมื่อใดแม่น้องเอ็ม เพื่อนเพิ่นหลังนี้เนาะแล้วก็แม่น้องเอ็มคือกันซื้อ เป็นลานไผ่ พี่ก็ลานสาวล่าง มีหนองใส่จานอยู่บ่ลูกเด็ดถอกน้ำให้กระซ้ำออกลูก แล้วก็ล้างจานใส่กระซ้ำ เราจะล้างว่ากวบไปเห็นบ่เออล้างกวบเห็นก็ได้ แต่ต้องล้างน้องพุ่นอ่างน้ำพุ่น น้ำชายตัวเจ้าอย่าไปพุ่นลูก เจ้าอย่าไปพุ่นเดี๋ยวเจ้าก็ล้างน้ำไล่ไปพุ่นเลยเออไล่อ่างนั่นแล้วก็ประกบไปอ่างนี่ เออ ใช่ป่ะ ยังเหลือบ่หลายปานใด เจ้าล้างน้ำแน่เมื่อคืนนี่ พอสุดหลายเขาใส่กล่องโฟมนะเพราะ เบ้อ มาน้องเอ็มบ่นี่เบ้อ น้ำผิงยูนน้ำผิงมักได้นี่ ล่างเดี๋ยวชิมีน้องวันให้
ว้า
รอยยิ้ม <laughs> รอยยิ้ม เบ้อ
นางวันเค้ก
วันเค้กได้เหลือเค้กได้ กินปะ ดุไรหลานสาวข่อย มาอยู่น้ำป่านอนน้ำป่าเลยเมื่อคืนนี่บ่ได้เมื่อเลย บ่เจ้าหายยังอันของขวัญลุงเอายังหายลุงนะ
ไม่เอาอย่าง
ไร
ที่จะร่างสวยให้กับพ่อ
ฮะ
ร่างสวยให้กับพ่อแหละ
นั่งถ้วยกับพ่อ <laughs> บอกลุงเลย ลุงงานเจ้าหันเขาล้างถ้วยให้แล้วก็พอได้สิหรอกเด้อ
เลย
<laughs> ในส่งเปียกบ่ละดุ ซิงนี่ก็ซิงอ่างล้างจานนี่ก็บ่แม่นซื้อเองได้นะ เอาขโมยของสปานมา เราเอามา <laughs> ล้างเธอละไปลูกมันพองมันสิถึกกันดูจะล้างแล้วนะ พอแล้ว ใจเย็น ไปบ้านนี้ ทางเฮาก็สิเก็บเค้กก่อนเก็บเค้กไว้ทางประตูก่อน ใช้ล้างจานแต่ก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกบ่หยุดบ่หย่อนมื้อนี้ก็จักสิไปได้หรือบ่บ่ได้เนาะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ลำบากช่วงหน้านี่หน้าฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดินทางไปไสก็ลำบาก เอ้าบ่เตียงคือออกมาแต่เช้าแท้บ่นี่ โอ้ อ๋อ น้องบิวก็ไปนำบ่ไปแล้วบ่เตียง เพิ่นพาไปเวียกไปจ้ะ
เช้า
หือ
ถ้าตัวเช้าแต่ว่าไปเก่าประมาณ9 โมง
เนี่ยนะมีเวียกไปด้วย ไปวันนี้เราเก็บเค้กให้ทางประตูก่อนบัดนี้ เก็บเค้กไว้ก่อน แบบนี้เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปตู้เราเป็นหน้าไก่ไปใส่กล่องเลยเนาะไปฮอดหน้านี่ประตูสิบ่ดีใจว่าลำทราย เฮ้ย ป้าเราเอาเค้กมาให้เป็นก้อนเลยเราอะ ถ้าแม่นป้ากินเค้กหรือว่าป้ากินน้ำโคกหลายบ่มันเป็นหวัดบ่ลูกบ่ เป็นหวัดเกือกๆอยู่ตอนนี้ หรือว่าตากฝนถึงอายฝนบ่ อันนี้ไว้ให้แม่ตู้ไปหน้าไปต้อนพ่อตู้อยู่หน้า ลูกหลานกระแวงเมื่อไหร่เนาะ น้ำทรายได้กินนะบ่ลูก เค้กเจ้าได้กินนะ
กินเลยเด้
กินเมื่อคืนไร
ขึ้น
กินเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี่ย่างยาอยู่เค้ก เค้กลาย นิดน้อยเป็นลายปันไดเนาะพอมันมาเป็นงานมันเกิดนิดน้อย หามาโบราณปันได โอ้นี่ก็จะเป็นพวก ผัก เหลือจากพันกระปุ่น ไปสิหาเก็บหาเคี่ยอยู่หม่องนี้ไว้นอนดิดเตียง เก็บเปาะเก็บจานเนาะเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ก็หกเลยขอโทษขออภัยหลายๆเนาะยังไม่ได้เก็บระเบียบ โต๊ะกับทั้งว่าตรงนี้ก็ต้องไปส่งคนเฮาไปเอามาเองเด้ โอ้สร้างน้ำก้อนน้องบิวดี้มา เป็นน้ำโคกแส่โคกไว้เป็นขวดเลย <laughs> แส่ไว้ยังเดือขวดอย่างละน้อยโคกอะ นี่เด้มีอย่างน้ำถังนี่ น้ำก้อน เอ้าไผมาดักเสียงเบียร์ไว้นี่ เหลือขวดหนึ่ง <laughs> น้ำก้อนเหลือเท่าไรทงเลยดินี่ 2 4 6 8ป้าซื้อซาวถุงอยู่ห้านน้องบิวดี้เมื่อวานนี่
ที่โทกะ กระเดืออีก
10ถุงเดือยังมันบ่พ่อหมู่แหล้วยังพ่อหมู่แล้วหมู่ยันหมู่เว้าเนาะ บ่ เป็นวัดพ่อแม่พี่น้องไอ้ตอนนี้ นะเฮือนน่ะซ่านกันเมื่อคืนนี่ก็เกลื่อนอยู่แหละมาตื่นมาเมื่อเช้านี่พากันทำความสะอาดกัน น้องน้ำผิงกับเขาห้องน้ำพ่อตอนนี้ ได้แล้วลูก ฮะ ได้เลย
แล้วแหละ
เปียกเลยไปเปลี่ยนชุดเด้อลูกเด้อ
โดย
<laughs> ล้างจานนึกอาบน้ำด้วยนะ
เอาหน้า
<laughs> ส่งจนเปียกอะไร หิวข้าวแล้ว
ยัง
กินยังบ่หิวคือสวยยังบ่หิวข้าวอีกบ่
หักที่เจ้า
กินยังปลาลดหุ่นนะปลาไม่ได้กินข้าวแล้ววันนี้ <laughs> ปลาตุ้ยนะ
แต่เบิ่งเด้อว่าจะกินอยู่บ่ว่าเจ้าลดหุ่น
ฮะ
อาทิตย์หน้าเบิ่งจะลดว่าเจ้าลดหุ่นบ่
ลดหุ่นนะแม่เจ้าสิขึ้นมาอยู่บ่
บ่ฮู้
ฝนตกมาบ่มาทำไมจ๊ะ มาแต่ป้าสิบอกน้ำไม้วันนี้จะเป็นมือกล้องกันป้าดุ บอกน้ำไม้ไว้ไปต้มเนาะ ไปยืนอยู่นี่ก็ได้ดุ โอ้ย โอเคเลย
เอาไว้แพงให้ดีนะ เอาให้ได้ซื้อ
เพิ่นเอาให้เมื่อวานนี่เด้ เพิ่นหายเฮาเมื่อวานนี่จะจำได้บ่
อ๋อ
ที่เพิ่นมาลัดหน้ารถเฮาน่ะ
อ๋อ แต่หนารถ <laughs>
<laughs> พี่น้องก็รู้จักกันพ่อแม่พี่น้องเลยคนที่เราเคยไปซอยเดือเนาะ เพิ่นเห็นรถสบุนน่ะได้ลัดตกใจเบิด
เพิ่นก็ฮู้ว่ารถเฮาเนาะ
อ้าวป้าไปหาเพิ่นได้เลยเนาะ
ไปได้ยังเทื่อคนคนหนึ่งบ่จำ เทื่อคนบ่จะบ่ได้จำได้ ขนาดเฮาหั่นน่ะเห็นรถเจ้าของมือของมือว่ารถไผรถไผอยู่
เอ้อเจ้าบ่จำ คนอื่นน่ะบ่จำบ่ โอ้เป็นวัดเดีดีนี่เป็นวัดกึกๆเลยคุณนะ
กินเค้กลายบ่เจ้านี่
เค้กหลายเมื่อคืนนี้บ่ได้กินเค้กแต่หึงนะ เห็นเค้กก็กินเลยเมื่อคืนนี่
เคี่ยวเอาเคี่ยวเอา
ยัดใส่ยัดใส่ บ่ได้ตอนนั้นบ่ได้ห่วงเลยบ่าตุ้ยลูกบ่ตุ้ย
คือเมื่อคืนนี่ที่บ่ได้ห่วงเด้อว่าตุ้ยบ่ตุ้ย
ยัดอย่างเดียว
สายยัด บ่สายยุด
แซ่บเลยวะ แซ่บบ่เค้กคืนนี่ใช่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แต่คงน้องบิวน่ะมันขม
บ่
แม่น
น้องบิวตัวใดต้นพ่อเตียงชื่อมาให้บ่
แม่น ของน้องบิวโตอันน่ะที่เพิ่นเป่าหั่นเด้
คมบ่ตอนนั้นน่ะ
ขมเพราะมันเป็นสีหยังวะสีม่วงบ่
สีม่วงบ่สีม่วงมันรสยัง รสเผือกบ่
อืม
เออว่าซะ
โดย
<laughs> ลำไส้เลยลำไส้ลงแล้วลำไส้ ไม่ แกงหน่อไม้ อาหารบ้านเฮา เดี๋ยวต้มไปก่อนตอนเว้นพุ่นแหละสิแกง เดี๋ยวโทรหาแม่อ้วนก่อน
มัวมาแกงให้ เอาบ่น้องใหม่จำนี่ให้แล้วแกงให้เคย
วันนี้เราแกงให้โทรให้เราไปกินน้ำ
กินบ่เบิดติต้นทุน
กินหมูเบิดล็อก มาแกงใช่พักชะยะมันกะลาเตะไปเลย
เวลาเฮาพามันก็ ลาย ตอนนี้มันยังน้อยอยู่เพราะว่ามันเป็นใหญ่
แบบนี้ค่ะแซ่บแบบนี้ มาแต่เมื่อวานเนี่ยบ่ได้แกงเลยมาแล้วก็เผา เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เนี่ย บ่ได้แกงกินซับ
เฮาว่าแผลว่าดัดอดเฮา
แต่เห็นบ่
เห็น
เออไปน้ำกันเมื่อวานเนาะ หลานสาวไปน้ำเดี๋ยวไปเดี๋ยวเขาเฮียนนี่ก็สิบ่ได้ไปน้ำป้าเลยนี่ สิบ่ได้ไปหาเพื่อนรักแล้วบัดนี้
ไปแต่เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์
ไปวันเสาร์วันอาทิตย์
เลย
อ้าวจะเปื่อนให้ยังดี อย่าไปนะป้าอย่าไปเฮ็ดหยัง
อยากไป
อย่าไปเบิ่งป้านี่
โดย
อย่าไปว่าป้าสิเฮ็ดจังใดบ่
โดย อย่ามาเจ็ดน้ำ
เนี่ยมาเช็ดน้ำ
โดย
หลานสาวสิเดินตามห้อยบัดนี้ เดินตามรอยป้า
ป้าจะต้องผ่าลำแท้วะ คือลำแท้
นี่ลำ
ต้องผ่าเพราะว่าฝนจะตกมันครึ้ม
ท้องฟ้าลำบ่
แม่
ใครอยู่ท้องฟ้าลำเนี่ยนะป้าลำ
ถึงผ้าลำโมเมนป้าลำ
เห็นมันแม่ตัววะ
โมเมน
เดี๋ยวฉันมีแม่ตัวนะ
แต่ต้องได้แค่คอเพราะว่ามีลูกนำมึงเจอกะ เราไม่ตู้ออกมานำ
มาบ่ล่ะ นี่เนาะฝนตกเนาะมาบ่ได้หรอก
จอกบ่ได้มาไปจากปานนี้
มากะปิดประตูนอนฮะกะ วันนี้ก็จักป้าสิออกไปเวียกได้หรือบ่วันนี้ฝนตกแห้งฮะเนาะ
บ่ต้องยาก
ตกมาตลอดอ๋อเราคนไทยมาส่งของอ่ะน้ำทรายยังดูลูกยังกล่องให้เพิ่นเบิ่งดูหน่อย เพิ่นมาส่งของได้นะรถคนไทยได้นะ
ส่งของ โอ้
แต่พี่น้องเพิ่นอยู่ไทย
โอ้ ส่งของให้เฮาบ่เนาะ
จะมีว่าพี่น้องอยู่ไทย
อืม
มีบอกป้าลูก FC อยากฝากของไว้น้องน้ำทรายอยู่ ฝากน้ำมันนี่ฝากว่าแบบตามรถนี่ก็ได้แต่ว่าเราต้องเอาเด็กบ้านเขาอยู่ให้เพิ่น แต่ว่าฝากตามว่าผู้โดยสารนี่ก็เอาที่อยู่เพิ่นให้เพิ่น ขาวงามแม่น้ำใหม่เลย
เบิดแล้ว ยังเหลือจากอันหามันทงยางค่ะ
นอนเดียววะ
สองตัวหน่อยบ่ คือมีสองหัว <laughs> สองตีน ตายเต้
มาแกงเลยเมื่อวานนี่ก็สิแซ่บอยู่เมื่อวานนี่
มื้อนี้ก็แซ่บคือกัน แซ่บบ่ทุกแซ่บบ่ทุกเพื่อนนั่นแหละ
แต่ว่าแกงแซ่บพี่ชาย
แซ่บบ่ทุกมื้อสำไผแกงแซ่บไผแกงบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
เสียงคนเอิ้นเฮานะ หูแวงเลย ตายหลายดิทำไม น้องไม่ไล่น้องไม่นี่ว่าได้ดีได้แรงเฮาแล่นตลอดได้น้องไม่นี่กัน
ระวังเด็กน้อยอันนี้มันคายอะไรมันบอกมีคน
อ่ะโอเคเรียบร้อยตอนนี้
คือใกล้นาค่ะ
อ๋อนั่นจนเบิดเดี๋ยวเป็นน้ำไปก่อน
ต่อสาย
ต่อสาย โอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะปอกหน่อไม้เรียบร้อยได้ เอาไปต้มบัดนี้ หน้าตาก็ยังไม่ได้ยังเลยพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ตื่นนอนมากอะ ฝนก็ลงมาเดี๋ยวนี้โอ้ตุ๊ แห้งขนาดเลยฝนตอนนี้ โอ้ พอน้ำผิงกับเพื่อจะเอาโต๊ะเอาหยังไปเก็บอีกเนาะไปให้ส่งเพิ่นให้พี่น้องเลย โดย ป้าสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุญกับบ่มีอย่างไรให้พี่น้องเลย พอดีพากันอยู่กับหลานสาว หลานสาวกะล้างจานแล้วแล้วทั้งสบุญก็สิไปต้มหน่อไม้ไว้แกงตอนเย็นตอนนี้ โอ้ หน่ะใหญ่สาวหน่ะใหญ่ แค่อยู่ว่าป่าดอก
แพง
ของแก้มด้วย เอาเลย ยังไม่ล้างหน้า <laughs> ยังไม่ล้างหน้าเลย ไม่ล้างหน้าเลย สาวหน้าใหญ่นี่ แพงทำลูกสาวให้พี่น้องเลยนี่กะลูกสาวคนกก อยู่แต่น้ำป้านี่ตั้งแต่น้อยทำน้ำผิงนี่แหละอยู่น้ำนะ เห็นเลี้ยงเพิ่นน่ะนี่กะ ติดป้าซัมแม่นี่กะ แต่ว่าสบายนี่บ่เคยไปนอนน้ำ เป็นยังไงบ่ไปนอนสบาย นักคือดีอยู่ เพราะ
ยังบ่เคยนอนจักเทื่อ
หนูบ่เคยนอน
โดย
แล้วอยากอยู่แต่น้ำป้า เรียนเก่งนะลูกเด้อเรียนเก่งแหละ
โดย
เป็นเจ้าเป็นนายคนว่าเป็นเจ้าเป็นนายคนดอกขอแต่อ่านได้เขียนออกก็พอ บ่ให้เขาเจ้าตัว หาตัว เห็นอะไรก็ได้อย่าให้คนอื่นตัวเฮาได้ บ่เป็นหนังสือหรือว่าบ่ได้ทำได้เรียนก็ขอให้แต่ว่าเฮาเป็นคนดีก็พอ นะลูกเด้อ
โดย
หน่อยโรงเรียนนี่ก็รถถีบกับเพเบิดเลย ย่างเอาแล้วปีนี้ พอรถถีบลงไปโรงเรียนน่ะหมู่ ขี่นำ แต่วันชวนดาเด็กน้อยผู้ชายเนาะสิมาแกล้ง บ่มีคนแกล้งบ่
มี
ปีกายได้ยินข่าวว่าหารถถีบบ่เขาเจ้าไปเสื่องบ่
โดย โดย
อ๋อ บ่ได้เป็นตายเอาให้ขี่ไปนำรถถีบเนาะแบบว่า ทางอาจารย์เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาเบิ่ง ที่นักเรียนนี่ขี่รถถีบไปเองนี่
ถ้าเอาโซ่ไปนำมันก็ไล่อยู่
เอาโซ่แล้วโซ่ล็อกกันบ่
โดย
เจ้าก็ปีนี้ก็ รถถีบมันแปลงได้เลย
ยัง
มันแปลงได้อยู่บ่
แต่ยังบ่ได้เพราะว่ามันเพแหละ
ส่วนใดตัวใดมันเพลูก
ตีนมันนั่นน่ะมันแปรเฮาสูบแล้วมันก็แปร
โอ
เปลี่ยน้มันก็แปรคือเก่า
มันเป็นน้ำซังมันได้นะเป็นน้ำกงมันต้องเปลี่ยนเป็นหล่อใหม่ไปเลยเด้อ มันเบาะแบะก็ยังอยู่อยู่บ่
มันก็บ่อยู่
บ่ขาดไปแล้ว
บ่
อยากได้อยู่บ่
อยากได้
อยากได้
โดย
อยากได้ไปเห็นยัง
อยู่โรงเรียน
ขี่ไปโรงเรียน
โดย
ย่างเอาทางปลอดภัย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย <laughs> จะได้แข็งแรง
ก็ย่างเอา
เมื่อกี้มีป้าเพิ่นได้ซื้อให้เนาะ เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละแล้วก็คุณยายก็เคยซื้อให้คุณยายอยู่ทางอันออสเตรเลียซื้อให้ น้องน้ำทราย ก็ตอนนี้ก็เพแล้วพ่อแม่พี่น้องมันหลายปีเนาะไปโรงเรียนเพิ่นก็ผู้นี้ผู้นั้นญาติขี้เพิ่นวะโดย ป้าสาวโอเคลูกปะหากินข้าวปะโอเควันนี้เนาะ ลาพี่ลาน้องลาป้าลาลุงบ่ลูกปะโดยก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณเด้อ ที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะมื้อนี้ก็พากันเก็บกวาดเฮือนซานเรียบร้อยแล้ววันนี้สิพากันหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้โดยหาพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวว่าสบายดี
สบายดีป้าลุง
โดยพ้อน้ำทรายใหม่เด้อ
น้ำทรายใหม่เด้อบ๊ายบาย
โดย